เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับมาอยู่กับเราใน NRD เอ้ยไม่ใช่ NRD นะครับเป็น Fight of Character นั่นเองนะครับ <laughs> มาอยู่เราในตัวละครพิเศษ เช่น ลูฟี่ร่างบราวแมนนั่นเองนะก็ ขอ150ไลค์นะครับใครที่อยากจะเล่นนะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ที่เพจของเขาเอ้ยเพจของผมนะครับเอ้ยชิบหายแล้วลืมไปเล่นบน AC ด้วย อ้าย <laughs> โมเดลสวยได้ใจเลยครับมันมาจากเรื่องอะไรนะไม่ใช่มาจากเรื่องอะไรมันมาจากเกม ลูฟี่เบลตี้อะไรสักอย่างนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ คาร์โมย ไอ้ เอ้ย โอ้ยเรียบร้อยเลยของเรามันไม่ stun นะฮัลโหล จบเลย มันมี stun นะเองนะ มันมีร่างนี้แล้วก็ร่าง Snake Man Snake Man ผมได้แจกไปหรือยังวะ น่าจะแจกไปแล้วมั้ง อ๋อของกันมาดิกูมี stun แล้ว ตีของกังโอ้มี4 skill เนี่ยแลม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 เอ้ย5 skill เลยดิ skill นี้กดใช้ไม่ได้นะมันเป็น skill ติดตัวนะครับ นะ ของกังไปแล้วไปแล้วเอ้ยมันมาแล้ว แรง skill ฆ่าไกลกว่าเว้ยอุ้ย skill สวยงามดีว่ะ นะ เอ้ยมันไปฟาร์มนี่มันเอายากเว้ย โกเลมข้างล่างค่อนข้างเอายากนะ โอ้เดินไปไหนก็ได้ทะลุได้เลยโอ้ยเถอะ skill E เลย ว้าวเซนไนเดอร์ มันวิ่งช้านะแต่ไม่เป็นไรเรามียาวิ่งเร็วนั่นเองนะ โอ้โห skill ไกลจังวะ โอ้ what the fuck โอ้เตะยันบ้าเลยครับโอ้โหมึงไปไกลจังวะเนี่ย ชิโนชิไนดา โอ้ย ลูฟี่มันยังฟาร์มตรงนี้เยอะเราได้เปรียบมันเยอะแต่มันมี skill ไอ้นี่นะ skill ลากเราไปกระทืบนั่นเองนะแต่เรามี skill R แล้วนะครับ อู้ โอ้โห สุดยอดสุดยอดสุดยอด สุเกะสุเกะ เอ้ยทำไมพวกนี้ว่าตีแรงจังเลยดิอยากโหล แล้วมันจะไปยืนรับ skill เราไปเนี่ย อ่ะลงมาตายเลย ต้องวิ่งไป ต้องวิ่งไป ขังกัน รัวๆ ปั๊ม status ปั๊ม status พอก่อนพอก่อน พอแล้วพอแล้ว พอก่อนพอก่อน skill E อะไรนะเอ้ย โอ้ย มันต้อง เดี๋ยวเราไปเวลให้มันเวล30โอ้โหเวล30เลยวะ เวลเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ซื้อที่มันจับตัวด้วยดีป่ะ ซื้อที่มันจับตัว ซื้อที่มันจับตัวกัน มันคืออะไร โอ้อะไรไม่รู้นะครับ skill น่าจะแรงขึ้นอย่างงี้ป่ะ โอ้ยเวทเอ้ย โอ้ลูฟี่เวลอะไรวะ เวล400แล้ว อ้าย โอ้โห skill ใส่ล่างเราด้วยป่ะ ก็มัน ป้องโว้ เย็บ ป้องว้าฮ่าฮ่า ไอเราเวลไอ้ด้วย โอ้โห โคตรเท่เลย skill ที เฮ้ยมันป่ะ skill นี้ โอ้ย เป็นไงเอ้ยลูฟี่เชี่ย มัน skill เราได้ไงวะ เอ้ย เจอมาก ไปไหนแล้ววะ ขาเรือวอเรีย อุ้ยมัน skill ช้า เย้ เย้ โอ้เหี้ยเอ้ยมัน skill สวน เอ้ยบ้าเอ้ยได้เว้ย โอ้ยมันดีได้ เอ้ยมันตีธรรมดามันก็เป็นอันนี้เว้ย ตีธรรมดามันก็มี skill ออกเว้ย เมื่อกี้เห็นแต่แบบ โอ้ ไม่ได้ skill เลยนะเมื่อกี้ เนี่ยมันดูนะผมปล่อยเมาส์เลย ดูนะเดี๋ยวมันจะตีเอง อ้าว ชิบหายแล้ว อัพแต่สติง ดู เนี่ยมัน skill เองเลยอะ ฮิโนชิไนดาเจ็บแล้ว อีก3ตัว ของกลาง เฮ้ยลูฟี่ ชิบหายแล้ว ขาเรือวะเนี่ยเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวใหม่กัน อีกตัว เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ มาอยู่เราใน Fight of Character นั่นเองนะครับในตัวละครพิเศษโซโลนะครับเป็นตัวที่2นะ เอ้ยโซโลจีนแดงว่ะ มาดิ โอ้เชี่ยโอ้ my god <laughs> เจอจัดหนักเลย โอ้ my god มันเถื่อนยังวะวันนี้ไปไหนวะเนี่ย โอ้เชี่ย มาดิมาดิ ตาข้าบ้างแล้วเจ้ามันยังอ่อนหัดข้าวอยู่ในภาคมาแล้วเจ้ายังอยู่ในภาค ไม่ใช่ภาคอะไรวะ2 ปีที่แล้วใช่ไหมล่ะ ไอ้ภาคอะไรที่มันไปเจอกับตัวปลอมมากลุ่มลูฟี่ กลุ่มหมวกฟางหมวกฟางตัวปลอม โอ้โหใช้ได้ปะ QW QW อะไรวะ เช็ด อย่างเท่ เราค่อยๆไปค่อยๆไปครับเราไม่ต้องฝืน มันเอาได้เหรอวะโอ้เอาได้วะ แสดงว่า skill ติดตัวมันแรงมากเลยนะ เราไม่ต้องรีบเราไม่ต้องรีบ เอ้ย เสียงเหมือนยิงปืนเลย โอ้ มาแต่พร้อมจะไปเล่นกับมันละ เดี๋ยวเราไปซื้อเทปจำตัวกัน โอ้ยเชี่ย buff damage มา 2,000 เลยนะ status อย่างละ500 โอ้ my god ดูดิ โอ้ โอ้ what the fuck <laughs> ดูแฟต <laughs> What the fuck อะไรกันเนี่ย จ้า อุ้ย อุ้ย โอ้ยเยอะด้วย โอ้สตาร์ทนานจังวะ อ้าย เฮ้ย ได้เสียงสิขาย ไอ้ เฮ้ยมันติด มันนี่เน้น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  ไอ้เน้นเน้น ไอ้ มันเป็นอะไรวะ เอ้ยตาย เอ้ยเอ้ย เอ้ย ตัวตีใจกันวะ เฮ้ย what the fuck ไม่ตายว่ะ เฮ้ยเชี่ยแล้ววะ เอ้าได้ใช่ไหม เสียงแข็ง เรียบร้อยเลยกู เฮ้ยกูจะตายไหมเนี่ยเอาให้กูตายเลยมึงเนี่ย โอ้ยบ้ากะ สื่อที่มันจำตัวเขาเยอะเลย อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหน่าชั่วโมงเชี่ย skill ติดตัวมันโคตรเรียงเลยว่ะ เชี่ยโคตรโหดว่ะโหดจังวะ ไอ้ ลบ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 
二刀流握り一大三千大戦世界。
อ่ะ เป็นไงวะ
三刀流清流院流水二刀流握り
What the fuck เชี่ยมัน skill ตัวบอมมัน skill ตัว เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะ